คุณผู้ชมคะเหตุจลาจลที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อคืนเป็นคืนที่ หก แล้ว แล้วก็มีรายงานว่าดูเหมือนจะควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมได้เห็นภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเผาทำลายอาคาร เผาทำลายรถยนต์ และมีเหตุปล้นสะดม ขณะที่เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของฝรั่งเศสก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ เมื่อคืนกระจายกันไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพัน นาย และจับกลุ่มตัวกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับการประท้วงไว้ได้ไม่ต่ำกว่า สามพัน คนค่ะ มาย้อนรอยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อวันอังคารที่แล้วมีเหตุที่วัยรุ่นชายนาเอลมาซุดวัย สิบเจ็ด ปี เชื้อสายอัลจีเรีย และโมร็อกกัน ถูกยิงโดยตำรวจนายหนึ่งในระยะใกล้นะคะ เหตุเกิดที่เมืองนองแตนอกกรุงปารีสค่ะ ตอนแรกตำรวจก็รายงานว่าเขาถูกยิงหลังจากขับรถยนต์พุ่งใส่ตำรวจ แต่วิดีโอที่บันทึกภาพไว้ได้กลับแสดงว่าตำรวจสองคนยืนอยู่ตรงรถที่หยุด ตำรวจนายหนึ่งเล็งไปที่คนขับ แล้วเสียงในคลิปบอกว่า คุณโดนกระสุนเจาะหัวแน่ จากนั้นคาดว่าตำรวจก็ได้เล็งยิงไปที่คนขับ แล้วรถก็พุ่งออกไปก่อนที่จะหยุดนะคะ คลิปนี้กลายเป็นคลิปไวรัลในอินเทอร์เน็ต และกลายเป็นสาเหตุให้ผู้คนโกรธแค้นออกไปประท้วงติดต่อกันถึง หก คืน เกิดความรุนแรงทั้งในเมืองหลวงและหลายเมืองทั่วฝรั่งเศสค่ะ และเกิดเหตุปะทะกับตำรวจอย่างหนัก นี่แหละค่ะ เป็นภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งเผาอาคาร ทำลายร้านค้า ข้าวของ พลิกรถยนต์ จุดไฟเผารถยนต์ และก็เกิดเหตุปล้นสะดมตามเมืองต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้มาตรการอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นใช้แก๊สน้ำตาเพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์ค่ะ มาดูหลายๆจุดที่เกิดเหตุความรุนแรงขึ้นนะคะ จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นที่เมืองนองแตนอกกรุงปารีส จากนั้นก็ขยายไปหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะ มาทางใต้ก็คือที่เมืองตูลูส เมืองมาแซ เมืองลียง ขึ้นไปทางเหนือก็คือเมืองลิว และเกิดขึ้นที่กรุงปารีสด้วย เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง หก วันที่ผ่านมาค่ะทางรัฐบาลก็ประกาศประชุมฉุกเฉิน ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง กระจายกำลังกันอย่างหนัก โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้กระจายกันไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพัน นายนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์ โดยรวมแล้วแต่ละคืนจับกุมตัวผู้ประท้วงไปหลายร้อยคน ตัวเลขกลมๆโดยรวมก็คือคุมไปแล้ว สามพัน คน มีรายงานว่า สองพัน คนเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ สิบเจ็ด ปีความคืบหน้าในวันนี้ก็คือสมาชิกในครอบครัวของนาเอลออกมาร้องขอค่ะ ว่าขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการประท้วงยุติความรุนแรง เป็นเสียงสะท้อนที่ออกมาจากคุณยายของนาเอลนะคะ ที่ระบุว่า พวกเขาควรจะหยุดได้แล้วไม่ควรทำลายร้านค้าไม่ควรทำลายทรัพย์สินของโรงเรียน คุณยายชื่อนาเดียนะคะมาจากคำพูดที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อของฝรั่งเศส คุณยายพูดอีกว่านาเอลตายไปแล้วตอนนี้ฉันสูญเสียลูกสาวไปอีกคนในฐานะที่เป็นยายพวกเขาพรากลูกสาวและหลานชายไปจากฉัน ก็เป็นคำพูดที่ทรงพลังในแง่ของการเตือนสติประชาชนที่ออกไปประท้วงค่ะประธานาธิบดีมาครงพยายามที่จะคุมสถานการณ์นอกจากที่ได้เรียกประชุมกับบรรดาสสและผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ระบุว่าในวันอังคารก็เตรียมที่จะคุยกับนายกเทศมนตรีเพิ่มอีก สองร้อยยี่สิบ เมืองนะคะก็คือเมืองต่างๆที่ถูกกระทบและต้องการที่จะหาทางรับมือในระยะ ยาวค่ะ
Sur l'ensemble du territoire
อีกด้านก็ มีกระแสตอบโต้กลับจาก
a été réactive
สื่อแนวทางขวาจัดที่ได้ขอ
et adaptée. Et je vous en félicite. Et je félicite tous ceux qui, avec beaucoup de courage et de sang-froid,
ระดม เงินทุน ผ่านเว็บไซต์ เพื่อ ให้ความ
m'ont conduit durant les dernières heures et les
ช่วยเหลือตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเหตุยิงนาเอลในครั้งนี้และระดมเงินผ่านเว็บไซต์ได้แล้วไม่ต่ำกว่า แปดแสนห้าหมื่น ยูโร มีรายงานว่าคนร่วม ลงทะเบียนบริจาคไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น คนค่ะ ขณะที่ภาพลักษณ์ของฝรั่งเศสขณะนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถูกกระทบไม่น้อยจากเหตุการณ์จลาจลที่เกิดขึ้น และมาดูไทม์ไลน์ของเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสนะคะก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์เสื้อกั๊กสีเหลืองที่คนขับรถบรรทุกออกมาไม่พอใจนะคะกับรายได้ที่ระบุว่ารายได้ต่ำมากในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ในช่วงโควิด สิบเก้า ก็คือ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็มีเหตุประท้วงจากสถานการณ์วิกฤตโควิดนะคะ ตามมาด้วยอีกระลอกหนึ่งก็คือความไม่พอใจของประชาชนที่รัฐบาลขยายอายุการเกษียณและได้เห็นการประท้วงในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนที่ผ่านมาด้วยค่ะ อีกด้านมีรายงานว่ามีการประท้วงที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนาเอลในประเทศในยุโรปนะคะเช่นที่สวิตเซอร์แลนด์และเบลเยียมแต่ก็ยัง ไม่ได้บานปลายค่ะ